Hello Marcel. สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องไปซื้อของนะจ๊ะเด้อ ซื้อของก่อนที่จะเดินทางไปสวีเดน คิดว่านะ อีก1อาทิตย์นี่เป็นความคิดเนาะจ๊ะเนาะก็เลยว่าจะไปซื้อของกินไปซื้อแบบเสื้อผ้ากีฬาไปซื้อเสื้อยืดที่แบบว่าสามารถเอาไปใส่อยู่พุ่นพี่น้องจ๋าเนาะเพราะว่าเราใช้ชีวิตในรถบ้านมันก็จะยุ่งยากในการเก็บอุปกรณ์นะก็เลยตัดสินใจสิไปซื้อเสื้อในเกงในเสื้อกีฬาซื้อกางเกงกีฬาเนาะจ๊ะเนาะไปซื้อของเล็กๆน้อยๆพอพี่ look at my shoes. โอ้จะอย่าโฟกัสขนขาเด้อจ้ะเด้อขนขา no wax <laughs> ไปพี่น้องจ๋าสิพาพี่น้องไปคาเฟ่มื้อนี้นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ทางยุโรปเนาะพี่น้องจ๋าจะไปใส่รถกระติดจ้ะปกติแล้วรถบ่ค่อยติดเด้อจ้ะแต่อันนี้คือ ช่วงซัมเมอร์เนาะรถติดแฮงพี่น้องพู้จนสุดฮอดพู้ผ่านไป1ชั่วโมง ยังบ่ฮอดคาฟูอยู่จ้ะรถติดแฮงอีหลีมื้อนี้นะช่วงเดือนนี้ก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะซัมเมอร์เนาะตอนนี้ไอก็มาถึงคาฟูแล้วจ้ะพาพี่น้องมาซื้อของเนาะไปซื้อของข้างในเนาะไปตอนนี้ตรงที่ไออยู่เนี่ยเนาะปิตานีเปตันนะคนติดเชื้อหลายกว่าเก่าจ้ะเพราะว่าเขาจะมา holiday อยู่นี่เนาะเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองทะเลสวยงามนะจ๊ะเนาะบริเวณข้างในจ้ะคนก็จะมานั่งกินกาแฟช้อปปิ้งก่อนหรือเปล่าป้าอาจจะเข้าไปตรงคาฟูเนาะเห็นบ่พี่น้องจ๋าเขาก็ยังให้เว้นระยะ1เมตร เป็นอย่างน้อยเนาะอันนั้นก็จะขาย
Maybe we can buy some mask, no?
Yeah, where is here? อันนี้เป็นมาเจลล้างมือก็ซื้อเจลแบบพกเนาะมีหลายยี่ห้อเลยเอาแบบนี้ดีกว่าตัวนี้มีจักรยานด้วยนี่ไงป๊า for you ป๊า for you.
Yeah.
Occidental. Allez.
หอมหอม เอา ไอมาซื้อมีดจ้ะ เอาไปตัดเห็ด
C'est trop, trop beau ça.
ฮะ
Too beautiful
ทู
for you. This is okay. You lose them so quickly.
And for toilet ด้วย วันนี้ให้ป้าช้อปปิ้งจ้ะ I be the photographer นะ today ป้า Say okay you are my presenter นะคะ
Ouais.
ไปค่ะ <laughs> For Sweden for the machine.
I can put you in that bucket.
มันนี่บ่ฮะ นี่บ่
Yeah, you cannot fold that.
พี่น้องจ๋าหาตะกร้าใส่เฮ็ดยากยากอยู่ฝรั่งเศสจ้าก็สิหาอยู่ใส่ไปสามล้านยังบ่ได้อีกจ้ะ อ้าว หาอยู่ใส่จ้ะคนนี้ อ๋ออันนี้ something little
<laughs> Yes.
มันก็มีอยู่เด้อพี่น้องจ๋า ซื้อจัก7โตเนาะอาทิตย์หนึ่งจะซักแค่หนึ่งจ้ะ นี่ เสื้อออกกำลังกายแต่ก่อนได้มากมักซื้อ เป็นช่วงเวลาอีหลีนะเศร้าออกแล้วก็เศร้าซื้อเลยอะไรก็ได้ แบบบ่มีขอบอันนี้ เวลาที่เราใส่กับกางเกงออกกำลังกายแบบนี้มันก็จะบ่เห็นขอบ มันก็จะสวยจ้ะ แบบนี้ ตัวหนึ่ง5 ยูโร3ตัว10 ยูโรพอซื้อ เบอร์อย่างนั้น เอาจริง 1 2ที่เดียวกัน เท่าไหร่ดี XL จะซื้อบ่พี่น้องบ่พาพี่น้องมาซื้อเองไหมครับบ่ เป็นแบบ สองตัวสีเดียวกัน งามเสื้อใน เสื้อผ้าซัมเมอร์ เสื้อผ้า ลดราคาจ้ะตัวละ10 ยูโร แต่บ่มีเสื้อผ้างามเลย ลองเบิ่งกางเกงนี่ ปานตัวละ100บ้านเฮานะ อยู่นี่เท่าไหร่นี่150 บาท จะใส่สบายแท้เนาะ ใส่ไปหาเห็ดพี่น้องจ๋า เอ้ยอีหลีใด คือมาเลิศสแมนแตนแท้ล่ะ เบิ่งนี่ กระโปรง17 ยูโร เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเด้อ ใส่ไปหาเห็ด มันคือเลิศแท้ล่ะ เออ พอเอา เป็นกางเกงกีฬาที่อ้ายมักใส่เนาะ มันมีอยู่สองสี ก็สงสัยได้ซื้อสีดำคือเก่า <laughs> คนสิคิดว่าใส่กางเกงตัวเก่าแล้วเนาะ ใส่ตัวใหม่อยู่เด้อจ้ะแต่มักอันนี้มันฟิตเข้ากับร่างกายของเราเนาะ นี่ของอ้าย เบอร์ S บ่แพงพอได้12 ยูโรจ้ะ ก็จริงแต่มันบ่ค่อยมีโตงามพี่น้องจ้ะ เบิ่ง เสื้อผ้ามันไม่ค่อยจะสวย You said what 5 ยูโร สีเหลืองอยากได้เสื้อ เป็นแชมป์ อุ๊บ มะม่วง มื้อนี้ถูกจ้ะ 70 บาทเนาะ เกือบ 2 ยูโร ไปเอา เบิ่งอันนี้จ้ะ สีกินเนื้อ No, not this one, I don't like. Take this for me one.
Carpaccio. Gloves.
บาร์บีคิว
Take this, yes.
ของเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาเช็คบิลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นการช้อปปิ้งใหญ่มากเลย หมดไป 310 ยูโรเนาะ เกือบหมื่นอะ ก็ได้ของประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไอ้สิขนขึ้นรถ อยากกินแตงโม แตงโมถูกจ้ะมื้อนี้ 3 ยูโร แตงโม แตงโมลดราคาเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าไอ้ได้หยังนำเนาะ ตอนอยู่รถนะจ๊ะเด้อ ได้หลายอย่างอยู่จ้ะ สิ่งที่หาซื้อบ่ได้พี่น้องคงบ่เป็นหยัง อีหยัง ถุงมือ ถุงมือบ่มี ถุงมือขาดตลาดจ้ะ นี่แหละจ้ะ 300 กว่ายูโร ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คืออะไร บ่ให้ป๋าเพิ่นยกนะจ๊ะ เอาอยากยกเอง ของนะ พยายามเพิ่นปวด มาสิว่าแล้ว คือบ่ให้แฟนยก เพราะว่า เราอยู่กันด้วยความรักจ้ะ ไอ้กับพ่อใหญ่ อันนี้ก็คือพ่อใหญ่ยกแล้วเนาะ คือกันเบิ่งเสื้อผ้าของอ้ายมื้อนี้อ้ายจัดเต็มจ้ะ แตงโม แตงโมนี่ 3 ยูโรจ้ะ 3 เกือบ 4 ยูโรเนาะ ลดราคา แล้วก็จะได้เป็นพวกขนมปังจ้ะนี่ เอาไว้กินตอนเช้านะจ๊ะเนาะ ใครจะลดน้ำหนักจ้ะ มันกินได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นน้ำนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้อายก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย